สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนมกราคมนะคะ สองห้าหกเก้า ค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูผลของงวดที่แล้วก่อนนะคะ ผลของงวดที่แล้วค่ะ ให้หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สอง สามนะคะ ให้เด่น ห้า รองเก้าค่ะ เลขในตารางก็เข้านะคะ เข้าตัวเด่นเลยค่ะ เข้าทั้งเด่นทั้งรองเลยนะคะ แต่น่าเสียดายค่ะ ในตารางเราไม่มีเลขศูนย์นะคะ เสียดายมากค่ะ เข้าทั้งเด่น ไม่งั้นถ้าเข้าเลขศูนย์นะคะ ถ้าในตารางมีเลขศูนย์เราจะได้ทั้งบนและล่างเลยค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะ ไม่มีเลขศูนย์ค่ะ ก็เลยไม่เข้านะคะ ไม่เข้าจับคู่ไม่เข้าค่ะ แต่ชุดเด่นชุดรองเข้าทุกทั้งสองตัวเลยนะคะ เสียดายค่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในงวดนี้นะคะ ค่ะเลขในตารางประจำวันที่ สิบสอง นะคะ ก็จะมีเลข ศูนย์ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ค่ะ ศูนย์ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ค่ะ ต่อไปจะเป็นเลขเด่นนะคะ เด่นศูนย์ค่ะ ต่อไปจะเป็นเลขรองค่ะ รองหกนะคะ เด่นศูนย์ รองหกค่ะ และต่อไปเราจะนำเลขในตารางนะคะ มาจับเป็นชุดค่ะ เราจะเริ่มจากชุดเด่นก่อนนะคะ ชุดเด่นเราก็จะมีเลข ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ สอง นะคะ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ สอง ค่ะ ต่อไปเป็นชุดรองนะคะ ก็จะมีชุด หก เจ็ด หก แปด หก หนึ่ง หก สอง นะคะ ต่อไปเราไปดูชุดกันค่ะ ชุดกันก็จะมีทั้งหมด หก ชุดนะคะ ก็จะมีเลข เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด สอง และ หนึ่ง สอง ค่ะ ต่อไปเรามาดูชุดตัดนะคะ ถ้าตัวเลขมันเยอะท่านผู้ชมก็สามารถเลือกนะคะ เลือก ตามใจชอบได้เลยค่ะ นี่เป็นเพียงแนวทางนะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางค่ะ และไม่รับประกันนะคะว่าเลขจะเข้า หรือไม่เข้านะคะ แต่ให้มาก็เข้านะคะ ตั้งแต่ให้มาก็เข้า เข้าเลขในตารางก็เข้าบ่อยอยู่นะคะ ต่อไปเป็นชุดตัดค่ะ ตัดเด่นนะคะ ก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์แปด และ ศูนย์สอง ค่ะ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สอง ค่ะ ตัดชุดเด่นนะคะ ต่อไปจะเป็นตัดชุดรองค่ะ หกแปด หกสอง ค่ะ หกแปด หกสอง นะคะ ต่อไปตัดชุดกันค่ะ แปดสอง นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางค่ะ ไม่รับประกันนะคะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวค่ะ และคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ เฮงๆปังๆต้อนรับเดือนมกราค่ะ สวัสดีค่ะ